หมอชีวกโกมารภัจจ์เป็นลูกของนางสารวดีซึ่งเป็นหญิงโสเภณีในเมืองราชคฤห์ ธรรมดาหญิงโสเภณีจะไม่เลี้ยงดูลูกชายเพราะช่วยสืบสายอาชีพไม่ได้ดังนั้นเมื่อนางคลอดออกมารู้ว่าเป็นเพศชายจึงให้สาวใช้นำลูกชายใส่กระด้งไปวางไว้ที่กองขยะ บ่ายวันนั้น อภัยราชกุมารพระราชโอรสของพระเจ้าพิมพิสารเสด็จประพาสพระนครผ่านมาทางนั้น เห็นฝูงนกการุมล้อมเด็กทารกอยู่ตรัสสั่งให้นายสารถีไปดูว่าเด็กยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า เมื่อนายสารถีกลับมากราบทูลว่ายังมีชีวิตอยู่จึงรับสั่งให้อุ้มมาแล้วนำเข้าไปมอบให้นางนมเลี้ยงดูเป็นอย่างดีภายในพระราชนิเวศแล้วตั้งชื่อให้ว่าชีวกซึ่งมาจากคำว่าชีวิต คือรอดชีวิตมาได้ เมื่อเจริญขึ้นมาแล้วได้ประทานพระนามเพิ่มเติมว่าโกมารภัจจ์ซึ่งหมายถึงเป็นบุตรบุญธรรมของพระราชกุมาร ทรงชุบเลี้ยงดุจโอรสแท้ๆของพระองค์แม้พระเจ้าพิมพิสารก็โปรดปรานประดุจหลานของพระองค์และประชาชนทั่วไปก็เข้าใจว่าเป็นโอรสที่แท้จริงของอภัยราชกุมาร เมื่อชีวกโกมารภัจจ์เจริญเติบโตเข้าสู่วัยเรียนและทรงทราบว่าตนเป็นเด็กกำพร้าจึงต้องการที่จะศึกษาวิชาความรู้เพื่อประกอบอาชีพในอนาคตอาชีพที่เขาชอบก็คือหมอรักษาโรคเพื่อช่วยเหลือชีวิตมนุษย์ดังนั้นเขาได้หนีออกจากวังเดินทางไปกับกองเกวียนพ่อค้าจนถึงเมืองตักกศิลาแล้วให้พ่อค้าที่เขาอาศัยมานั้นช่วยพาไปฝากอาจารย์ทิสาปาโมกข์คือพระฤาษีโรคาพฤกษตรินาผู้เป็นเจ้าสำนักชีวกได้มอบกายถวายตัวเป็นศิษย์รับใช้ทำงานทุกอย่างในสำนักอาจารย์เพื่อแลกกับวิชาความรู้เพราะตนไม่มีทรัพย์สินเป็นค่าเรียนเขาศึกษาอย่างตั้งอกตั้งใจทำให้เรียนได้ไวกว่าศิษย์คนอื่นๆและสำเร็จจบหลักสูตรภายใน7 ปี ซึ่งปกติคนอื่นๆจะเรียนถึง16 ปี แม้จบหลักสูตรแล้ว ก็ยังมีความสงสัยในความรู้ของตนเองว่าอาจจะไม่สมบูรณ์ จึงเข้าไปปรึกษาอาจารย์ ซึ่งอาจารย์ได้สั่งให้เขาออกไปหาต้นไม้ใบหญ้า หรือพืชชนิดใดชนิดหนึ่งก็ได้ ที่เห็นว่าใช้ทำยาไม่ได้มาให้อาจารย์ เขาได้ใช้เวลาหลายวันเข้าไปในป่ารอบๆเมืองตักกศิลา ค้นหาจนทั่วก็ไม่พบใบหญ้าหรือพืชสักชนิดเดียวที่ใช้ทำยาไม่ได้ จึงรู้สึกผิดหวัง กลัวอาจารย์จะตำหนิ แต่พอแจ้งแก่อาจารย์แล้ว อาจารย์กลับยิ้มอย่างพออกพอใจและกล่าวว่า เธอเรียนจบแล้ว ออกไปประกอบอาชีพรักษาคนไข้ได้แล้ว ชีวกโกมารภัจจ์เป็นศิษย์ที่มีอัธยาศัยดี มีความเคารพนับถือเชื่อฟังอยู่ในโอวาทของอาจารย์ มีความกตัญญูกตเวที มีศีลธรรม และอัธยาศัยสุขุมละเอียด เยือกเย็น สุภาพเรียบร้อย ไม่พลาดพลั้ง อีกทั้งชาวปัญญาก็ดีเยี่ยม จึงเป็นที่รักของอาจารย์ เมื่อศึกษาจบครบวิชาที่อาจารย์ประสิทธิ์ประสาทให้แล้ว ได้ลาอาจารย์กลับสู่บ้านเมืองของตน
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับที่นี่แวดวงพระเครื่องผมโอ๋พระเครื่องยืนอยู่ณที่วัดม่วงอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับวันที่ 5 เดือน 5 2555 นะครับเป็นพิธีมงคลฤกษ์ในการเททองหล่อหมอชีวกโกมารภัจจ์นะครับหมอชีวกโกมารภัจจ์ในครั้งพุทธกาลนะครับเป็นแพทย์ที่รักษาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับและรักษาพระมหากษัตริย์นะครับในครั้งพุทธกาลหลายๆท่านด้วยกันนะครับในปัจจุบันนี้นะครับในเรื่องราวของสุขภาพไม่ว่าจะเป็นสุขภาพกายนะครับไม่ว่าจะเป็นสุขภาพใจนะครับทุกคนต่างก็ ให้ความสำคัญกับการรักษาดูแลร่างกายของตนเองนะครับหมอชีวกโกมารภัจจ์นะครับสำหรับผู้ที่บูชาไปจะเกิดสิริมงคลกับตนเองและก็ครอบครัวนะครับในเรื่องของความเชื่อว่าจะทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับปราศจากโรคภัยไข้เจ็บและแคล้วคลาดจากพยันตรายใดๆทั้งปวงนะครับงานวันนี้นะครับเป็นงานเททองหล่อนำฤกษ์หมอชีวกโกมารภัจจ์และยังมี จะว่าไปแล้วจะเป็นงานวัดขนาดย่อมๆก็ว่าได้นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ ทอดพระป่านะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำพิธีสะเดาะเคราะห์โลงศพนะครับในเรื่องของการไถ่ชีวิตโคกระบือนะครับได้ในเรื่องของการถวายสังฆทานนะครับรายการแวดวงพระเครื่องนะครับยังคงออกอากาศทุกวันจันทร์นะครับในเวลา 20 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาวันพฤหัสบดีนะครับ 12 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกาวันเสาร์ 6 นาฬิกาถึง 7 นาฬิกาและในวันอาทิตย์ 16 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกานะครับวันนี้เราไปดูการเททองหล่อหมอชีวกโกมารภัจจ์ในเวลา 19 นาฬิกาเศษๆกันครับ ครับตอนนี้ท่านอาจารย์ ไพรวันนะครับหรือพระอาจารย์ไพรวันนะครับพระเดชพระคุณท่านนะครับจิตตคุตโตซึ่งดูแลความเรียบร้อยของวัดม่วงตอนนี้นะครับใกล้จะถึงพิธีในการเททองหล่อหมอชีวกโกมารภัจจ์นะครับก็ทาง DTV นะครับได้รับความเมตตาจากท่านนะครับที่จะสัมภาษณ์ในเรื่องของการเททองหล่อหมอชีวกโกมารภัจจ์หมอชีวกโกมารภัจจ์นี่ถ้าจะว่าไปแล้วเป็นหมอที่รักษาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยใช่ไหมครับ
ก็เจริญพร ญาติโยมคณะแฟนรายการหมอชีวกโกมารภัจจ์นี้เป็น นายแพทย์ใหญ่ในสมัยครั้งพุทธกาล เป็นนายแพทย์ที่ รักษาโรคได้ทุกโรคเดินไปในป่าไปหาต้นไม้ที่ไม่ใช่สมุนไพร หาไม่เจอต้นไม้ทุกต้นในป่าเป็นสมุนไพรเป็นยาทั้งหมด นะดั้งเดิมเป็นนายแพทย์อยู่ในพระราชวังประจำตัวของพระเจ้าพิมพิสาร เมื่อพระเจ้าพิมพิสารได้ถวายวัด เวฬุวัน ให้กับพระพุทธศาสนาให้กับพระพุทธเจ้าแล้วท่านก็ได้ถวายนายแพทย์ หมอชีวกโกมารภัจจ์ เป็นแพทย์ใหญ่ประจำตัวพุทธเจ้าและ รักษาดูแลพระภิกษุในวัดเวฬุวันมหาวิหารไม่ว่าจะเป็นพระที่บวชใหม่เป็นพระอรหันต์เป็นพระ โสดาบันก็มีการป่วยอาพาธเหมือนกัน ก็ต้องอาศัยนายแพทย์ช่วยปรุงยาถวายเป็นโอสถ เพื่อบรรเทาการเจ็บไข้ได้ป่วยเจริญพร
อย่างในวันนี้นี่พิธีในการเททองหล่อวัตถุมงคลหมอชีวกโกมารภัจจ์นี่ประกอบไปด้วยวัตถุมงคล แบบไหนบ้างครับพระอาจารย์ครับ
วันนี้เททองหล่อองค์ใหญ่หน้าตัก32นิ้วแล้วก็เราได้ทำ องค์เล็ก3นิ้ว5นิ้วแล้วก็9นิ้วเพื่อให้ญาติโยมท่านใดสนใจได้บูชา ขนาด3นิ้วก็ บูชา500 บาท ขนาด5 นิ้วก็บูชา 1,200 บาทขนาด9 นิ้วก็บูชา 4,000 บาทแล้วก็มีเหรียญแจกเราจะแจกเหรียญ หมอชีวกโกมารภัจจ์เป็นองค์เล็กๆน่ารัก ข้างหน้าเป็นหมอชีวกโกมารภัจจ์ข้างหลังก็เป็นยัน แล้วก็เขียนชื่อวัดม่วงลงไป แต่ความจริงแล้วมีสองรุ่น รุ่นแรกใส่ไปในซองผ้าป่าแล้วก็แจกโยมที่มาทำบุญหมดไปแล้ว 5,000 เหรียญ ก็เลยสั่งทำอีกรุ่นนี้เล็กลงนิดนึงกระจิ๋วหลิว กระทัดรัดผู้หญิงห้อยได้ผู้ชายห้อยดี
แล้วอย่างเหรียญเนื้อทองเหลืองนี่เป็นเหรียญแบบเป็นเหรียญด้านไหนครับที่เล็ก มีขนาดใหญ่กว่าเมื่อตะกี้นี้ครับ
ใช่เป็น เหรียญทองเหลืองนี่จะเป็นข้างหลังจะเป็นย่าโมด้วย แต่รุ่นนี้ก็แจกไปหมดแล้ว แจกไปหมดแล้วแล้วก็ อยู่วัดก็ไม่น่าจะมีใครได้ซองเนี่ยก็จะได้เหรียญนี้ไป โยมที่มาทำบุญที่วัดก็จะได้เหรียญเล็กๆไป ก็เจริญพรจ้ะ
อันนี้เหรียญนี้ได้แจกไปหมดแล้ว
เจริญพรจ้ะ
วันนี้นี่โอ้สังเกตบริเวณรอบๆคร่าวๆนี่จัดเป็นงานวัดขนาดย่อมๆเลยเพราะมีการทำบุญที่หลากหลายมาก
ถูกต้อง ถือว่าเป็นงานประจำปีของวัดม่วงไปในตัวเพราะว่ามีโครงการทุกๆปีว่าเราจะมีการหล่อ พระหรือว่าหล่อ เทพเจ้าอะไรก็จะให้เป็นงานวัดไปในตัวมีตัก ไข่มัจฉามีการละเล่นมีการทำบุญให้ครบวงจร ไม่ว่าจะเป็นถวายสังฆทานเป็นนอนโลงสะเดาะเคราะห์ แล้วก็ มีซื้อที่ดินถวายวัดซื้อที่ถมวัด ก็ถือว่าเป็นงานประจำปีของวัดม่วง ไปในตัวไปเลย
ครับพระอาจารย์ช่วยบอกบุญญาติโยมครับให้ มาทำบุญบูชาวัตถุมงคลหมอชีวกโกมารภัจจ์หรือว่าในเรื่องราวของวัตถุมงคลที่วัดม่วงได้จัดสร้างขึ้นเพื่อที่จะนำเงินนำรายได้ไปทำประโยชน์บำรุงพระพุทธศาสนาครับ
ก็เจริญพรญาติโยมอีกในช่วงนี้ว่าในทางวัดม่วงได้จัด สร้างวัตถุมงคล เป็นหมอชีวกโกมารภัจจ์เนี่ยนะเป็น3 นิ้ว5 นิ้วแล้วก็9 นิ้วโยมท่านใดสนใจอยากจะไว้บูชาเพื่อเป็นหมอเป็นนายแพทย์ประจำบ้านประจำตัวก็มาบูชาได้แล้วก็จะมีเหรียญแจกเหรียญแถมให้ด้วยแล้วก็มีวัตถุมงคลอย่างอื่นอีกก็คือเป็นสีผึ้งหลวงพ่อประทวนเป็นไม้มงคล5 อย่างของหลวงพ่อประทวน แล้วก็ มีหลวงปู่ทวด เนื้อว่าน108ซึ่งได้ทำพิธี ปลุกเสกใหญ่ไปเมื่อวันที่17 มีนา ที่ผ่านมาก็ยังมีเหลือให้โยมได้บูชาอยู่ส่วนเป็นเนื้อ หล่อโลหะมันก็ คงจะหายากแล้ว เพราะว่าถูกจองกันไปทั้งหมดแต่ส่วนที่วัดก็ยังพอมีอยู่ถ้าโยมมาติดต่อนะก็ยังพอมีอยู่ คงจะเหลือแค่เนื้อนวะเนื้อเดียว แค่นั้นแล้วก็มี ส่วนเป็นเครื่องรางก็มีจะเป็นไทรเป็นไม้เครือเขาหลงซึ่งเป็นเครือเขาหลงนี้เป็นสิ่งที่หายาก เพราะต้องไปตัดบนเขาภูพาน แล้วก็เอามาแต่งเป็นช่อเป็นช่อแล้วก็มาลงอักขระแล้วก็ปลุกเสก เป็นสิ่งที่หายาก มี อิทธิฤทธิ์มีพุทธคุณด้านค้าขาย มีเมตตามหานิยม
ถ้าเกิดญาติโยมสนใจที่จะติดต่อมาที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์วัดม่วงนี่จะต้องโทรมาที่เบอร์อะไรครับ
ก็ถ้าโยมสนใจก็ติดต่อมาที่อาตมาภาพได้เลยเบอร์ 0819678094 จ้ะ
อีกรอบหนึ่งครับพระอาจารย์
0819678094 วัดม่วงตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาโทรได้ตลอด 24 ชั่วโมง
นี่แหละครับท่านผู้ชมครับความเมตตาของพระอาจารย์ไพรวันจิตตคุตโตผู้ดูแลความเรียบร้อยวัดม่วงนะครับหน้าที่ตรงนี้นะครับการเททองหล่อนำเลิกหมอชีวกโกมารภัจจ์และหน้าที่ตรงนี้นะครับวัดม่วงอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาครับ หนึ่งในเกจิคณาจารย์ที่จะมานั่งปลกในพิธีเททองหล่อนำเลิกหมอชีวกโกมารภัจจ์นะครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อใหญ่นะครับวัดหนองบัวรองได้เดินทางมาถึงแล้วครับหลวงพ่อครับช่วยเมตตา บอกบุญให้ญาติโยมพุทธศาสนิกชนนะครับมาทำบุญกันเยอะๆเพราะเนื่องจากว่าช่วงนี้เป็นเทศกาลของพระพุทธศาสนาแล้วครับ
ขอเจริญพร บรรดาญาติโยมทั้งหลาย วันนี้วัดม่วงทำพิธีเททองหล่อพระประธาน ฉะนั้นขอ เชิญบรรดาญาติโยมทั้งหลาย จงมาช่วย ทำบุญกุศล ที่วัดม่วง เพื่อจะได้ ท่านสาธุชนทั้งหลายได้ทำบุญกุศลแล้วจะได้มีความสุขความเจริญ และก็มาดู งานทำพิธีเททองหล่อพระประธานที่วัดม่วง ขอเจริญพรทุกท่าน ขอเจริญพร
ในความกราบในความเมตตาของหลวงพ่อครับ